สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับบริษัทยิ่งเจริญเครนอีกคือเก่าพากย์เสียงโดยผู้ขาสาวปากแปรพี่น้อง เสียงเว้าอาจสิดูไทบ้านแต่การบริการระดับสากลพู้นเด้อพี่น้องเอ๋ยสากลบ่สากลหมู่เจ้าก็เบิ่งเอาให้ตาแจ้งมีฮอดคอกกั้นบริเวณ พนักงานก็แต่งตัวเต็มยศเรียบร้อยก็ลองบ่เรียบร้อยเบิ่งแล้วจะเห็นพ่อใหญ่หมวกเขียวบ่ safety พื้นที่เด้อนั่นพี่น้องข้อยย้านเลาเอาบักกอกสับหน้าผากหมู่ข้อยอยู่ โอ้ยข้อยก็เว้าไปซะละสำหรับมื้อนี้บริษัทยิ่งเจริญเครนเอาเครนหนึ่งร้อยสามสิบตันพี่น้องมายกของขึ้นเทิงตึก โธ่เบิ่งไปมันก็สูงอยู่เดะมันบ่แม่นเกือบยี่สิบชั้นพู้นติก็จักสูงบ่สูงแล้วเนาะแทงเกือบเบิดปอก กองบัญชาการข้างล่างก็สั่งการซะละพี่น้อง เบียดเบียดเลียเลียว่าซั่นว่าพนักงานข่อยแล้วก็เฮ็ดนำนั่นล่ะเนาะแล้วก็เบียดเบียดเลียเลียนำนั่นล่ะจักคราวหนึ่งกองบัญชาการเพิ่นว่าพอว่าซั่นว่าเพิ่นย้านของตำตึกโอ้ยเจ้าบ่ต้องห่วงดอก ทีมงานยิ่งเจริญเครนเขาเป๊ะเวอร์อยู่แล้วพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดอยากใช้บริการทีมงานของยิ่งเจริญเครนติดต่อเข้ามาหาเสี่ยหรั่งกับเจ๊ชมพู่ได้เลยเด้อค่ะแล้วถ้ารับโทรศัพท์หมู่เจ้าเบิดมื้อล่ะพี่น้องติดต่อเข้ามาเด้อ